สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ แม่ดาจะพามาดูน้ำภูเขานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าห้วยแค่นะคะ แต่ก่อนนั้นจะมีจระเข้นะคะ เพราะว่ามันมีแต่หินนะคะนี่ อันนี้คือห้วยของ ภูเขานะคะ ที่ไหลลงมาจากภูเขานะคะ คือแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านค่ะ จะมาก้านกบก้านเขียดหรือว่าใส่เบ็ดนะคะ นี่ค่ะ เบ็ดก็ยังมีอยู่นะคะ นี่อันนี้คือ เขาจะใส่เบ็ดเนาะเบ็ด แต่ก่อนมันมีจระเข้อยู่นะคะ แต่ตอนณปัจจุบันนี้ มันไม่มีแล้วค่ะ ไม่รู้มันหายไปไหนนะคะ อันนี้แม่ดาก็ ไม่รู้ค่ะ นี่นะคะ น้ำมันจะไหลลงมาจากภูเขานะคะ มันก็จะไหลลงไปสู่ลำน้ำห้วยบางทรายเนาะ แล้วมันก็จะมี มี ปลา มีกบมีเขียดนะคะ ที่ชาวบ้านเขาจะมาหากันนะคะ นี่ค่ะน้ำเพิ่งจะไหลค่ะ เมื่อฝนตกนะคะ ปูหินก็มีนะคะ นี่ ปูหินก็มี เพราะว่าตรงนี้ มันมีหินเยอะ ปลาก็เยอะนะคะ ปลา ปลาก็เยอะค่ะ นี่นะคะ ชาวบ้านไม่ได้มาตึกสะดุ้งเลย ส่วนมากเขาจะใส่เบ็ดใส่มอง ถ้าหว่านแหก็ไม่ไม่หว่านค่ะ เพราะว่าหินมันเยอะ หินมันเยอะแล้วพอหว่านแหมันไม่ลงถึงพื้นมันติดหิน นี่เขาบอกว่า จระเข้มันจะอยู่ในอ่างนี้แหละค่ะ น้ำมันไหลลงมาจากภูเขานู้นภู ภูตากมองระหว่างภูตากมองกับ ภูมัดแอนะคะ จะอยู่คนละฝั่งเนาะ สายน้ำนี่ก็จะไหลลงมา บรรจบกัน ระหว่างห้วยแค่เล็กกับห้วยแค่ใหญ่เนาะ นี่นะคะ อันนี้คือแหล่งจระเข้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ มันคงจะอพยพหนีไปอยู่ที่อื่นเนาะ มีรอยเท้าอะไรเนาะ แม่ดากลัวลื่นตกน้ำเดี๋ยวจระเข้กินค่ะ ไปดูข้างบนต่อนะคะ